ติดพรมแดนแบบนี้ไม่ควรปลูกต้นไม้แบบนี้ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คนรักธรรมชาติ จะชวนพี่น้องมา พูดถึง ปัญหาการปลูกต้นไม้ ตามพรมแดนติดพรมแดนแบบนี้ว่าเราควรจะปลูกแบบไหน ตัวอย่างที่เห็นนี้คือต้นไม้ของผมที่ปลูกตามพรมแดนนี้ นะครับ ไม่ควรปลูกแบบนี้ แต่ที่ผมปลูกนี้คือ เป็นพรมแดนที่ติดกับของพี่สาวผม ซึ่งได้พูดคุยกันไว้ก่อนแล้ว จึงปลูกแบบนี้ได้ ถามว่าทำไมถึงไม่ควรปลูกแบบนี้ ต้นไม้เนี่ยพอมันโตขึ้น มันจะแผ่กิ่งก้านไป มันอาจจะทำให้ กิ่งของเขาเนี่ยมันแผ่ไปฝั่ง พรมแดนของ อีกข้างหนึ่ง ทำให้ของเขานั้นอาจ เป็นปัญหาได้อาจจะมีร่มอาจจะมีทำให้เขาปลูกข้าวปลูกทำการเกษตรไม่ได้ผล หรือเขาเรียกว่ามันหงำข้าวอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ย ในการปลูกต้นไม้นะครับควรตัดปัญหาแต่เนิ่นๆควรเว้นระยะห่าง อย่างน้อย สามเมตร สองเมตรเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่า ต้นไม้พอมันโตขึ้นเนี่ยมันจะแผ่กิ่งออกไป นะครับเราต้องเผื่อตรงนี้ด้วย สองเรา ต้องทำเป็น แนวกันไฟนะครับควรจะทำเป็นถนนหรือทำเป็นอะไรก็แล้วแต่ในช่วงที่เราเว้นระยะห่างไปเนี่ยสองเมตรสามเมตรอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะได้เป็นช่อง กันไฟไปด้วยในตัว แต่ของผม นะครับปัญหาก็ที่เกิดก็คือ ที่โดนไฟไหม้ก็คือผมไม่มีแนวกันไฟ นะครับนั่นคือข้อเสีย ของการปลูกต้นไม้ติดพรมแดนและไม่มีแนวกันไฟนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะหยิบยกมา พูดคุยนะครับกับพี่น้องสายเขียวว่าการปลูกต้นไม้แบบนี้ ไม่ถูกต้องนะครับไม่ควรทำแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าไม่ควรปลูกแบบนี้ อันนี้พรมแดนนะครับฝั่งนี้เป็นของผมแต่ฝั่งนู้นเป็นของพี่สาวผมในกรณีของผมนั้นเป็นกรณีพิเศษคือผมขออนุญาตพี่สาวผมก่อนแล้วผมถึงได้ทำแบบนี้ได้แต่ในกรณีที่ ไม่ใช่ญาติพี่น้องของตัวเอง อนาคตภายภาคหน้าอาจจะเกิดปัญหาได้ดังนั้น พี่น้องสายเขียวต้องวางแผนการปลูกต้นไม้ของตัวเองให้ดีโดยเฉพาะการปลูกต้นไม้ แนว ชายแดนแบบนี้นะครับในพรมแดนแบบนี้ต้องเว้นระยะห่างเอาไว้ นะครับควรจะสร้างเป็นถนนเดินให้รอบเขตแดนของเรา หรือถ้าจะให้ดี ทำเป็นคลองนะครับจะดีมากมันจะได้กันไฟได้ดี นะครับ คลิปนี้นำมา คุยกับเพื่อนๆเพื่อ คาดหวังว่า คงจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องที่ยังไม่ได้ปลูกต้นไม้หรือกำลังคิดจะปลูกต้นไม้ในเร็วๆนี้นะครับ มองอนาคตไปข้างหน้าว่าถ้าเราปลูกต้นไม้นะครับธรรมชาติของเขาจะเป็นแบบไหนเราแก้ไขซะตั้งแต่เนิ่นๆอย่าให้ เกิดปัญหาขึ้นได้ในภายภาคหน้านะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับ พี่น้องสายเขียวได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อนๆที่มีประสบการณ์ การปลูกต้นไม้โดยเฉพาะปลูกแนวชายแดนแบบนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อยว่าเพื่อนๆทำแบบไหนนะครับแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กันนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ